貴様คิดยังไงกับคนที่ใช้เธอคุณกับคนที่ไม่รู้จักคะ มันดูคุกคามทางเพศไหมเอ่ย บางคนก็sensitive กับเรื่องพวกนี้มาก หยุดใช้คำนี้เถอะนะคะ えマジバカじゃないのใครก็ได้ช่วยบอกลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นโง่ๆคนนี้ทีว่าเธอกับคุณมันคุกคามทางเพศตรงไหน คือยังไงโลกเรามันแบบ peaceful มันสันติเกินไปใช่ไหมคำพูดเล็กๆ น้อยๆ มันเลยแบบมัน hurt มันแบบคุกคามจิตใจไปหมด กับคนที่ไม่รู้จักเนาะจะยังไง มึงมึง แกแก อย่างนี้เหรอ นี่ก็บอกอยู่แล้วไงว่ากับคนที่ไม่รู้จัก คือไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่รู้ว่าเธอมี pronouns ของเธอ he she it they them z ไม่รู้ คือถ้ามันอยู่ในสังคมยากมากก็อยู่บ้านเถอะ อ่ะหรือมีวิธีนี้ 貴様てめえお前はもう死んでいるโอปป้า กึกเกอโอนี่จ้าเรามีคำแนะนำให้น้องคนนี้นะคะ ลองไปบวชนะ บวชในวัดที่อยู่ในป่าในเขาอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าลองไปอยู่ที่ที่แบบว่าลำบากกันดารใช้ชีวิตดูนะ แล้วเธอจะรู้ว่าโลกเนี้ยมันมีอะไรอีกเยอะที่ควรจะเป็นห่วงควรจะใส่ใจ เรื่องที่เธอกังวลเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบอะตอมโมเลกุลมากอะเออ